จ้า พ่อจ๋า สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ คือดังแท้พ่อ 9559 บนตรงๆ
เม็ดเดียวอะสิ
โอ้ย เม็ดเดียว คนได้นำหลายเด้ เขาเจ้าโทรมาเอาเลขบัญชีแล้ว เขาเจ้าโอนไปแล้ว
ครับ
จ้า ท่านผู้ชมขา มึงดู มาครบบนล่าง เข้าเบิดเลยนี่ 895 โอ้ย คักคักคัก 9559 <coughs> โอ้ ช่วงนี้ดวงดีเนาะพ่อเนาะ
ฝันไปปลาคักกว่า
เออ พ่อได้หลายปานใดล่ะ
โอ้ย ถืก 20,000 แต่ว่าเขาให้ 14,000 หนึ่ง เขาจ่าย 70 เปอร์เซ็นต์
อ๋อ เขาจ่าย 70 เปอร์เซ็นต์ เออ ก็ซ่างหัวมันเถาะ มันเป็นเลขอัน 95 นี่เขาสิมักกันจั่งซี้ล่ะ โอ้ คันจับใส่เลขพ่อมีแค่นี้หนึ่งเนาะ คันจับสามตัวบ่ต้องเอาตัวอื่นมาใส่นี่ได้เลย
แต่ไปอัดเอา อัดเอาเต็มเมื่อตลอด
แม่นอยู่พ่อ เพราะเขารู้จักว่าเลขพ่อเขาก็จ่ายเครื่องได้แม่นบ่พ่อ
ครับ
โอ้ย ท่านผู้ชมค่ะ จะแม่นคัก ช่วงนี้นี่ บ่ว่าลาว บ่ว่าไทย ของพ่อพรหมเข้าดีปานหยัง ตัวเลขแนวทางกำลังเข้ากำลังมา ดวงกำลังดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ดวงกำลังดี ไปต่อได้อยู่บ่พ่อ ให้พี่น้องเฮาไปจักโตบ่ได้อยู่บ่
ได้เฮ็ดอยู่
เลข
ถ้าจะผู้นั้นโทรมา ผู้นี้โทรมา มันเฮ็ดเลขอยู่
<laughs> โอ้ย ท่านผู้ชมค่ะ พ่อพรหมติดรับแต่โทรศัพท์ โอ้ย ไผก็โทรมาแม่นบ่
ครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ที่เป็น FC พ่อพรหม
เห็นโอนมาแน่แล้วล่ะ ขอบคุณหลายๆ
จ้า เพิ่นโทรมาเอาอันเบอร์ เลขบัญชีนำหนูนี่ล่ะ
ครับ
เออ ว่าจะเลี้ยงกาแฟพ่อพรหมว่าซั่น ให้ค่าสมุดปากกาพ่อพรหมหน่อยว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นโอนไปแล้วล่ะ
หลายคนแล้วล่ะ
เออ เพิ่นคุยอัน เพิ่นก็โทรมาคุยอยู่เด้ FC โทรมาคุยหลายคนอยู่ว่า เจ๊นางของพ่อพรหมตัวไหน บน 9559 ล่าง 8118 แค่นั้น บอกเขาเจ้า เขาเจ้า
บนนอนรอด
เออ เขาเจ้าก็อัดไว้เลย โอ้ย เขาเจ้าได้ 9559 แค่นั้นเนาะพ่อเนาะ บ่ได้เลขหลวงหลายโตอีหยัง ว่ามันเลขหลายโตอีหยัง โอ้ย แน่นอนอีหลี อันมีสำนักที่เข้าเนาะพ่อเนาะ มีของล็อกเอาคืน เอาล็อกเอาคืนเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ล็อกเอาคืนเข้าที่ 52 ตรงๆ เลขที่ออกคือ 52 ล่าง บนน่ะ 895 เลขหนังสือเข้าตรงๆ เลยพ่อ 895 ตรงๆ เลย เอฟซีเขาเจ้าก็สิได้อยู่ดอก เพราะว่าเฮ็ดโค้งสุดท้าย เอาลงใส่โค้งสุดท้ายเขาเจ้าอยู่
สองเทื่อแล้ว หาล่างหาบนสองเทื่อแล้ว
เออ แม่นอยู่พ่อ แม่นอยู่ หาบนหาล่างสองเทื่อแล้ว เอาท่านผู้ชมขา นี่เด้อ ตัวเลขแนวทางนะคะ เอาเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนี่ 9559 นะคะ 9559 เลขมาครบบนล่างมาทั้งสามตัวนะคะ
แต่เล่าเดี๋ยวอ่ะ
ได้เล่าบ่พ่อ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เอาเล่าก็แล้วกัน
ครับ
ตัวเลขแนวทางที่ออกคือ 895 ล่าง 52 895 ล่าง 52 นะคะ อันนี้คือของพ่อพรหม บาดนี้ของล็อกเอาคืน ล็อกเอาคืนเข้าล่างตรงๆ คือ 52 หนูเฮ็ดโค้งสุดท้ายให้ในกลุ่มก็ได้เบิดทุกคนล่ะ 52 ล่าง ส่วนมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เข้าที่ 9 นะคะ เข้า 9 ชน 9 แต่ว่าจับคู่บ่เข้า 895 ล่าง 52 นะคะ เข้าบน 95 นะคะ ของพ่อเอ ของพ่อเอเข้าบนเข้าล่างเลย พ่อเอก็แม่นอยู่ พ่อเอเข้าบนเข้าล่างนะคะ พ่อเอเข้าบนเข้าล่าง แล้วไปเน้นที่ 89 เข้าบนเข้าล่าง ล่างแล้วเน้น 7557 กับ 2552 เข้าล่างบนล่างเลยของเรา 895 กับ 52 นะคะ เข้าบนล่าง ของพ่อเอเข้าบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาเข้าบนล่าง สิได้มีข้อมูลในการติดตาม ว่าสิตามผู้ใดแน่ หนึ่ง ล็อกเอาคืนเข้า สอง พ่อพรหม สาม พ่อเอ เอฟซีขอนแก่นเข้าตัวรูดตัววิ่ง 895 52 เข้า 5 คือ 95 กับ 52 เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเอฟซีขอนแก่น มีประมาณนี้ นอกจากนั้นก็หลุดนะคะ เอาท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม ของเอฟซีขอนแก่น ของพ่อเอ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะ น่าจะบ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า เอาคลิปต่อไปเป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาลุยลาวพัฒนาต่อมืออื่นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ใดที่มีโชคนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ใจดีแบ่งปันน้ำใจนะคะเลี้ยงกาแฟ เทิงค่าสมุดปากกานะคะ ก็ขอให้ถูกทุกงวดก็แล้วกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับพ่อค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ